สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเซลล์อาร์ตครับ เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอาเขา มาเทให้ ลูกค้านะครับ ถือว่าได้หลายเติบนะพี่น้อง สามารถเมืองได้นะครับในช่อง จะมีช่องให้เมืองนะครับ สามารถเมืองเขาได้นะครับช่องตรงนี้ เปิดเมืองได้เปิดเลื่อนกันเลย
โอ้ยคุณโกยังโคเมดครับโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ยงามแห้งเจ้าเขาได้งามเจ้าเขาได้งาม
เดี๋ยวให้เพิ่นไปเปลี่ยนตะแกรงใหม่นะครับ เปลี่ยนตะแกรงใหม่มันจะงามกว่านี้นะครับ เติมน้ำมันแล้วก็ เที่ยวได้เลยนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดี ครับ